สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้มารีวิวไว้นี่ จะมาหมักเนื้อกระต่ายให้ดูค่ะทุกคนเนาะก็คือเนื้อกระต่ายที่แขกซื้อมานี่แหละ แล้วก็แขกล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ทุกคน ล้างทำความสะอาดแล้วจริงๆแล้วนะวิธีทำกับเนื้อกระต่ายนะปรุงอาหารแบบสไตล์อิตาเลียนน่ะ แขกก็เคยทำให้ดูไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะเคยทำให้ดูไปแล้วไม่เป็นไรอาไหนไหนมาอีกคลิปหนึ่งเนาะก็จะมาทำวิธีตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่วิธีการหมักเลยนะคะ ทุกคนเนาะว่าก่อนที่เนื้อกระต่ายนี่จะเอาไปทำอาหารเนี่ย คนอิตาเลียนเขาทำยังไง จริงๆแล้วมันต้องหมักก่อนนะทุกคนมันต้องหมักเพื่อให้เนื้อกระต่ายเขานุ่มหอมอร่อยนะคะ ทุกคนเนาะ คลิปที่แล้วแขกทำรู้สึกว่าจะไม่มีวิธีหมักให้นะคะมีไม่มีวิธีหมักให้แค่พูดนะ มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเนาะก็จริงๆแล้วเวลาก่อนที่เราจะปรุงเนื้อกระต่ายนะแขกก็ขอใส่ถุงมือนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำกับคนป่วยอีกไปดูแลคนป่วย เนื้อกระต่ายก่อนที่เราจะทำเนี่ยจริงๆแล้วนะสมมติว่าเราจะทำอาหารวันนี้ใช่ไหมคะจริงๆเราต้องหมักแบบเนี้ยที่วิธีที่แขกจะทำให้ดูเนี่ยหมักทิ้งไว้ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะคะเพื่อนๆหมักตั้งแต่กลางคืนแต่ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาจะหมักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือยังไงก็ได้แต่ถ้าจะให้อร่อยมากๆนะคะหมักแล้วเนื้อไวน์เข้าเข้าเนื้อเข้าหนังกลิ่นมะนาวเข้าเนื้อเข้าหนังนะทุกคนหมักข้ามคืนไปเลยจะทำอาหารพรุ่งนี้ต้องหมักตั้งแต่กลางคืนเลยนะคะหมักตั้งแต่กลางคืนเลยไม่ว่าเนื้อแพะเนื้อแกะนะเราเอามาหมักแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเนื้อแพะเนื้อแกะเวลาเราจะเอาไปทำอาหารเอาไปย่างหรือไปอะไรพวกนี้เนาะเราหมักทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปหมักด้วยด้วยเครื่องปรุงอีกทีหนึ่งก็ได้ เนาะมันจะได้ไม่เหม็นสาบว่างั้นแต่เนื้อกระต่ายเนี่ยเนื้อกระต่าย เนื้อกระต่ายเขาไม่เหม็นสาบอยู่แล้วนะคะทุกคนทุกคนก็รู้อยู่ว่าเนื้อกระต่ายมีมีประโยชน์เยอะแยะมากมายแล้วราคาก็แพงด้วยนะคะเนาะคนคนประเทศอิตาลีนี่นะเวลาเขามีเทศกาลเหมือนอเมริกุงอเมริกางี้เขาก็จะกินไก่งวงแต่คนอิตาลีนี่คือเวลามีเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเนื้อกระต่ายเขาถือว่ากินเนื้อกระต่ายแล้วจะโชคดีนะคะเหมือนกับคนที่กินไก่งวงอะไรประมาณนั้นแต่ละแต่ละแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเนาะอืม ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยนะทุกคน อ้าวขอหักกล้องไม่ต้องดูหน้าคนทำแล้วนะคะเรามาดูวิธีทำเลย เอาละทุกคนทีนี้ อันนี้ชาม ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆใส่น้ำก็ใส่น้ำเราก็ต้องกะเอานะ
Devo andare a un congresso.
ฮะ
Devo andare, devo andare a un
<laughs> เอาเพื่อนๆอันนี้ก็คือ กระมังน้ำเนาะ ก็อย่างนี้นะเพื่อนๆกระมังน้ำแบบนี้เราก็ใส่น้ำเราก็กะเอาดูเอานะว่าเออก็อย่าใส่แค่ให้มันพอดีที่จะท่วมกับกับเนื้อกระต่ายของเรามากน้อยเนาะกระมังน้ำใส่น้ำสะอาดไปแล้วทีนี้สิ่งที่จะต้องใส่คืออะไรไวน์ขาวนี่เองนะคะทุกคน ไวน์ขาวแขกก็จะใส่ไวน์ขาวจริงๆแล้วแขกใส่ไปแล้วนิดนึงเพราะว่ามันมีมันมีกล่องที่เหลืออยู่นิดนึงแขกก็เลยใส่ไปก่อนเนาะไวน์ขาวแขกก็จะใส่ไปเยอะค่อนข้างจะเยอะนะครึ่งกล่องเลยนะคะทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไวน์ขาวนี่แขกจะใส่ไปครึ่งกล่องเลยนะ นี่ อันนี้ก็ครึ่งกล่องแล้วเนาะแขกใส่ไวน์ขาวไป เนาะไวน์ขาวนี่แหละนี่นี่นี่ไวน์ขาวใครมีแบบไหนก็ใส่ไปไวน์ขาวนะคะครึ่งกล่อง ไวน์ขาวครึ่งกล่องแล้วก็เลมอนนะถ้าเป็นเมืองไทยถ้าอ่าคนไทยทำนะพี่น้องคนไทยจริงๆก็มีบางคนที่กินกระต่ายเลี้ยงกระต่ายไว้กินนะคะก็ใช้มะนาวแทนก็ได้นะทุกคน มะนาวแทนก็ได้ถ้าไม่มีเลมอนถ้าเลมอนมันก็จะหอมหน่อย แล้วก็เลมอนแขกก็จะฝานหั่น นี่ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ก็มีนะสิ่งที่จะต้องหมักก็คือน้ำเปล่าไวน์ขาวไวน์ขาวครึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่ที่เนื้อกระต่ายเรามากน้อย หรือเปล่านะ อืมแล้วก็มะนาว หรือว่าเลมอนฝานลงไปเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็ แขกก็จริงๆมันใส่ครึ่งลูกก็ได้นะแขกก็จะใส่ ไป เกือบลูกเลย นะทุกคน อืม โอเคพอใส่ไปได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนนี่มีน้ำนะคะมีน้ำ มีน้ำแล้วก็มีไวน์ขาวครึ่งกล่องแล้วก็ เลมอนเออฝานแบบนี้หนาบ้างหนาจะหนาจะบางก็แล้วแต่เนาะแล้วเราก็เอาเนื้อกระต่ายนะคะเอาเนื้อกระต่าย หมักลงไปเลย อันนี้แขก ใส่น้ำเยอะนะเนี่ยเออจริงๆแล้วน้ำมันไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เพราะว่า แขกใส่ไวน์ขาวไปตั้งครึ่งกล่องอะ นี่ แขกก็จะหมักทิ้งไว้แบบนี้ นี่ถ้าหากว่า เหมือนที่แขกบอกนะคะทุกคนเหมือนที่แขกบอกว่าจริงๆแล้วการหมักเนื้อกระต่ายแบบนี้นะคะแล้วมันจะทำให้เนื้อกระต่ายเวลาเราเอาไปทำอาหารน่ะมันหอมอร่อยแล้วไม่เหนียวนะคะทุกคนไม่เหนียวเนาะจริงๆแล้วแขกจะบอกทุกคนว่านะ เออ เนี่ย ก็เหมือนที่บอกไปแล้วนะเนื้อกระต่ายก่อนที่จะเอามาทำกินน่ะคือ ทำวันนี้เราต้องหมักทิ้งไว้ตั้งแต่กลางคืนแล้วมันจะทำให้เนื้อกระต่ายแบบเข้าเนื้อเข้าหนังดีแต่อันนี้แขกหมักในแปดโมงเช้าแขกจะไปหุงทำอาหารอีกทีก็ประมาณบ่ายสองโมงนะคะทุกคนอันนี้คลิปนี้แขกก็มาทำวิธีหมักเนื้อกระต่ายก่อนเอาไปทำอาหารให้ดูนะคะ สำหรับวิธีปรุงเนื้อกระต่ายนะคะทุกคนวิธีปรุงเนื้อกระต่าย เดี๋ยวแขกจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะแล้วขอให้ทุกคนเข้าไปดูคลิปนั้นเพราะเดี๋ยวถ้าเรามาทำซ้ำไปอีกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราลงคลิปซ้ำนะคะแขนนี้คลิปนี้แขกก็มาทำวิธีหมักให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะคะนะคะก็พี่น้องคนไทยจริงๆก็มีมีเยอะนะคะที่เลี้ยงกระต่ายไว้ทานหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คนอิตาลีนี่นะคนอิตาลีเนี่ยเขาถือว่าทานเนื้อกระต่ายถือว่าให้ความโชคดีแต่ที่บ้านเรามันก็จะเลี้ยงไว้แบบน่ารักน่ารักไว้ดูแบบน่ารักใช่ไหมคะขนบธรรมเนียมของแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะเราไปว่าเขาไม่ได้นะว่าทำไมต้องเอากระต่ายสัตว์น่ารักมากินหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาถือว่ากินเนื้อกระต่ายช่วงเทศกาลแล้วก็ถือว่าให้ความโชคดีกับพวกเขานะคะก็เหมือนกับคนอเมริกาอะไรพวกนี้กินไก่งวงบางประเทศก็กินไก่งวงแล้วบางประเทศก็กินไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราไป ว่าเขาไม่ได้นะคะเนาะส่วนเรื่องการปรุงนะคะ หมักทิ้งไว้อย่างเงี้ยถ้ามีเวลาก็หมักข้ามคืนถ้าไม่มีเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะอันนี้แขกก็ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงเรากว่าจะเอามาปรุงนะคะเพื่อนๆเนาะเนาะอันนี้แหละก็เอาวิธีหมักเนื้อกระต่ายก่อนปรุงอาหารให้อร่อยมาให้เพื่อนๆดูก็ถ้าหากว่าคนไหนที่เข้ามาชมแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Ken Style เมื่อเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆไปนะคะทุกคนขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเออลืมอีกอย่างขอฝากช่องเนาะอีกหนึ่ง channel ของของของแขกเนาะก็คือช่องเกษตรต่างแดน by Ken นั่นเองนะคะทุกคนเนาะก็ถ้าใครที่เป็นเพื่อนอยู่ในช่องนี้แล้วเป็น เอฟ ซี อยู่ในช่องนี้แล้วนะอยากเข้าไปดูเรื่องเออเมืองที่แขกอยู่นี่เขาทำการเกษตรยังไงเขาปลูกอะไรกันบ้างเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้างเนาะว่าแขกปลูกอะไรบ้างในสวนในอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปติดตามรับชมกันใน เกษตรต่างแดน by Ken อีกหนึ่ง channel นะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ